สวัสดีครับ ผมบอมนะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถกระบะ Ranger นะครับผมตัวท็อปนะครับและอยากจะได้เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำหนึ่งรุ่นนะครับผมที่ต้องบอกเลยว่าฮอตฮิตที่สุดในบรรดากลุ่มรถกระบะ Ranger นะครับสำหรับคันนี้นะครับคือรุ่น Ford Ranger Wildtrak นะครับเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับราคาค่าตัวของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 1,329,000 บาทครับ ราคานี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ราคาตัวรถยังไม่รวมในเรื่องของชุดอุปกรณ์ตกแต่งนะครับและแน่นอนครับว่าคันนี้เนี่ยโดดเด่นมากครับโดยเฉพาะในเรื่องของสีนะครับซึ่งสีนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นสี signature ของตัว Wildtrak นะครับซึ่งเป็นสี Luck Yellow นะเป็นสีเหลืองนะครับคือต้องบอกก่อนเลยว่าสีเหลืองเนี่ยห่างหายไปนานมากเลยนะครับและต้องบอกเลยนะครับว่าใครที่ชื่นชอบสีนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับรีบจับจองนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรถเหลือไม่มากแล้วนะครับสำหรับสีนี้นะฮะแต่เวลาที่เราแต่งออกมาเนี่ยบอกเลยว่าสีเนี่ยคือหล่อเหมือนกันนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมรอบคันแล้วกันนะครับว่าคันนี้เนี่ยตกแต่งอะไรกันไปบ้างนะครับ ก่อนรับชมคลิปนี้บอมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับหากพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับก็โทรติดต่อหาบอมได้นะครับตามเบอร์ที่อยู่ทางด้านบนตรงนี้นะครับ สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับจะได้เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 สปีดเป็น bi-turbo มีเทอร์โบด้วยกันทั้งหมด 2 ลูกทำงานรอบต่ำแล้วก็รอบสูงนะครับต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรก็จริงแต่ว่าแรงม้าและแรงบิดเนี่ยถือว่าให้มาเนี่ยสูงมากนะครับสามารถลุยได้ทุกอุปสรรคสามารถขึ้นเขาขึ้นดอยได้แบบสบายๆเลยนะครับสำหรับชุดแต่งภายนอกนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมว่าคันนี้ตกแต่งอะไรกันไปบ้างนะครับเริ่มต้นที่ฝากระโปรงกันก่อนเลยในส่วนของตัวชุดฝากระโปรงนะครับตรงนี้เนี่ยลูกค้าขอติดตั้งเพิ่มเติมนะฮะเป็นสกู๊ปทรงฟิตทำสีเหลืองแบบเดียวกับตัวรถเลยนะครับต้องบอกเลยว่าสกู๊ปเนี่ยเป็นสกู๊ปทรงยอดนิยมเลยนะครับที่ใส่กับรถ Ford Ranger ของเรา ตรงกลางจะมีลายม้ามัสแตงทำสีเหลืองสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดพี่ๆท่านใดไม่ชอบม้ามัสแตงเรามีตัวเลือกให้ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ก็คือจะมีรูปม้ามัสแตง จะมีรูปกระทิง แล้วก็จะมีรูปแรดนะครับ อยากได้แบบไหนก็บอกบอมได้นะฮะ ถัดมาในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าตรงนี้ลูกค้าขออัปเกรดเพิ่มเติมเปลี่ยนกระจังเดิมออกนะครับ ใส่เป็นกระจังหน้าจากแบรนด์ Victor นะครับ เป็นกระจังซี่แบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญในส่วนของตัวกระจัง Victor ตัวนี้นะครับ เขาจะมีจุดเด่นก็คือทางด้านบนตรงนี้จะมีไฟ LED แสงสีขาวมาให้นะครับ และยังไม่พอ ตัวกระจังหน้า Victor จะเป็นกระจังเดียวนะครับ ที่จะให้ไฟ LED ทั้งซ้ายและขวาเป็นแบบ double light มาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่าว่าจะสวยแค่ไหนสำหรับตัวกระจังหน้านะฮะ นี่ เป็นยังไงครับ สวยงามมากเลยนะครับสำหรับตัวไฟ double light ของกระจังหน้า Victor นะครับ ถัดมาในส่วนของตัวชุดโคมไฟหน้านะครับ ถ้าเป็นตัว Wildtrak ขับ 4 นะครับ จะได้ Daytime Running Light เป็นแบบ C-Clamp แบบนี้นะครับ มาพร้อมกับไฟ Performance LED หรือไฟ Matrix LED ที่มีระบบ Auto High Beam มาให้ด้วย และในส่วนของตัวโคมไฟนะครับ เขาจะมีไฟ LED เอาไว้สำหรับเวลาที่เราหักเลี้ยวซ้ายหรือหักเลี้ยวขวานะครับ ไฟ LED เล็กๆทางด้านล่างตรงนี้นะครับ เขาจะฉายแสงนะครับผมอยู่ที่ 45 องศานะครับ เวลาที่เราเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะครับทำให้เรามองเห็นทัศนวิสัยยามค่ำคืนได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ และในส่วนของตัวไฟ Performance LED ของเรานะครับ มีคุณสมบัติหลากหลายอย่างมากเลยนะครับ ขอยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างแล้วกัน สมมุติว่าเวลาที่เราขับไปตอนกลางคืนใช่ไหมครับ เขาจะมีระบบ Auto High Beam ที่ผมบอกก็คือไฟสูงอัตโนมัติ และเวลาที่มีรถสวนทางมานะครับ แน่นอนว่า Wildtrak คันนี้ ระบบความปลอดภัยจัดเต็มอยู่แล้ว เขาจะมีกล้องตรวจสอบมาให้นะครับ ซึ่งเป็นกล้อง ADAS นั่นเอง ตัวเวลาที่ตัวกล้องตัวนี้เขาจับได้นะครับ ว่ามีรถสวนทางมาใช่ไหมครับ ตัวโคมไฟของเราเขาจะดับด้านใดด้านหนึ่งนะครับ จากไฟสูงเหลือแค่ไฟต่ำนะครับ เพื่อไม่ให้แสงไฟเนี่ยไปแยงตาผู้ขับขี่ที่สวนทางมานั่นเอง แต่พอเวลาที่รถสวนไปเรียบร้อยแล้วปุ๊บ ไฟเขาก็จะเด้งขึ้นมาเป็นไฟสูงให้อัตโนมัติเหมือนเดิมนะครับ นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความอัจฉริยะของไฟ Matrix LED เลยนะคะ ถัดมาทางด้านล่างตรงนี้นะครับ ลูกค้าขออัปเกรดเพิ่มเติมนะครับ ใส่ชุดแต่งนะครับ เป็นชุดกันชนเหล็กจากแบรนด์ Hamer นะฮะเป็น King Series สวยงามมาก ๆ เลยนะครับ ซึ่งตัว King Series นะครับตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมสูงนั่นเอง ตัว King Series ของเรานะครับผมเขาจะมีไฟ double light มาให้ด้วยทางด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับ จะมีทั้งไฟ fog lamp แล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวนะครับ และในส่วนของตรงกลางตรงนี้นะครับ จะสังเกตได้เลยว่าเขาจะมีตัวรูเอาไว้ให้ใช่ไหมครับ นี่เราสามารถเอาไปใส่อ c เซสซอรี่เพิ่มเติมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟสปอตไลท์หรือจะเป็นกล้อง action camera หรือเราจะเอาไปติดตั้งอะไรก็ตามแล้วเราขันน็อตเข้าไป ยึดกับตัวชุดกันชนเหล็ก ก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับสำหรับตัวกันชน Hamer ตัวนี้นะครับ และที่สำคัญเวลาที่เราติดตั้งชุดเหล็กไปแบบนี้ปุ๊บอ่ะหลาย ๆ คนอาจจะกังวลในเรื่องของระบบความปลอดภัยว่ามันยังคงทำงานได้อยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า ต้องเรียนตามตรงแบบนี้นะครับว่าไม่ใช่ ต้องบอกงี้นะครับว่าไม่ว่าเราจะใส่ชุดแต่งอะไรก็ตามนะครับ เราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งหล่อแล้วก็จริง แต่ว่าระบบความปลอดภัยต้องสามารถใช้งานได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตัวกล่องเรดาร์นะครับ ในส่วนของตัวกล่องเรดาร์นะครับผมทางด้านล่าง มันจะมีอยู่ทางข้างในชุดกันชนเหล็กตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นกล่องเรดาร์ที่เอาไว้วัดระยะทำงานควบคู่กับระบบ Adaptive Cruise Control นั่นเอง ซึ่งเป็นการล็อกความเร็วแบบแปรผันนะครับ นั้นหมายความว่าเวลาที่รถคันข้างหน้าเขาวิ่งด้วยความเร็ว 80 เราจะวิ่งด้วยความเร็ว 80 ตามรถคันข้างหน้า รถข้างหน้าชะลอรถมาเหลือ 60 รถเราก็จะชะลอเหลือ 60 เวลาที่รถจอดไฟแดงหยุดนิ่ง รถเราก็จะหยุดนิ่งตามรถคันข้างหน้านั่นเองนะครับ นี่แหละครับ มันคือ Adaptive Cruise Control เป็นล็อกความเร็วแบบแปรผัน ซึ่งระบบนี้ผมบอกเลยนะว่า สามารถใช้งานได้จริง และใช้งานได้ดีด้วยเวลาที่อยู่ในช่วงเทศกาลนะครับ ไม่ต้องเหยียบคันเร่งให้เมื่อยเท้าเลยครับ เปิดระบบปุ๊บให้ตามรถคันข้างหน้าวิ่งชิวๆสบายๆได้เลยนะครับ และตัว Wildtrak คันนี้เขาก็ให้เซ็นเซอร์กะระยะมาด้วย แล้วก็มีระบบป้องกันการชนนะครับ นี่จะมีมาให้ทางด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับ มีให้ทั้งหมด 4 จุดนั่นเองนะครับ ด้านหน้า 4 จุด ด้านหลัง 4 จุด รวมกันเป็น 8 จุดนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะ ที่ให้ระบบความปลอดภัยมาแบบครบจัดเต็มเลยนะครับ นี่สวยงามมากเลยนะครับ ยังไม่พอเพียงแค่นั้น ทางด้านล่างตรงนี้นะครับ เห็นไหมตัวห่วงลากจูง ลูกค้าเนี่ยขอทำสีเพิ่มเติมเป็นแบบสีเหลือง Luck Yellow นะครับ เราก็จัดให้ได้นะครับ ลูกค้าเนี่ยสามารถ custom ได้นะครับ อยากจะได้แบบไหน อยากได้ชุดแต่งสีอะไร อยากจะตกแต่งออกมาแล้วเป็นประมาณไหน สามารถเอาแนวคิดตรงนี้มาปรึกษาบอมได้นะครับ เดี๋ยวบอมจะช่วยเป็นที่ปรึกษาให้คำตอบกับพี่ๆทุกท่านที่รับชมอยู่นะครับอยากได้แบบไหนก็โทรมาได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวพามาชมในเรื่องของระบบช่วงล่างกันต่อนะครับ ว่าคันนี้เนี่ยลูกค้าขออัปเกรดอะไรเพิ่มขึ้นไปบ้างนะครับ ถัดมาเรามาดูชุดล้อแม็กแล้วก็ยางกันต่อนะครับ ปกติแล้วถ้าเกิดเป็นตัว Wildtrak นะครับเขาจะให้ล้อแม็กมาอยู่ที่ขนาดขอบ 18 นิ้วนะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยลูกค้าขออัปเกรดเพิ่มเติมจาก 18 นิ้วนะครับ เพิ่มเป็น 22 นิ้วเลยนะฮะเป็นออฟโรดแท้ๆเลยนะครับ และจับคู่กับยางขนาดอยู่ที่ 33 12.5 R22 นั่นเอง เป็นยาง MT นะครับ พอเวลาที่เราใส่แม็กขนาดขอบ 22 แบบนี้ปุ๊บ และเราใส่ยาง 33 นะครับ มันจะทำให้ตัวยางเนี่ยมันดูเหมือนแก้มมันเตี้ยเนาะ แต่ผมว่าเวลาใส่ยางแบบนี้ปุ๊บอะมันทำให้รถเนี่ยมันหล่อไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะให้ยางมันดูเต็มดูแน่นนะครับ ผมแนะนำว่าใส่สัก 35 หรือ 37 ก็ดีเหมือนกันนะครับ ดีคนละแบบนะครับ แต่ละคนจะชอบไม่เหมือนกันนะครับ ตัว 33 เนี่ยเวลาใส่คู่กับ 122 ก็หล่อไปอีกแบบหนึ่งนะครับ และในส่วนของตัวระบบช่วงล่างคันนี้ลูกค้าขอยกสูงขึ้นนะครับ จากปกติเดิมๆเลยเนี่ยครับผมยกสูงขึ้นเนี่ยอยู่ที่ 3 นิ้วนะครับ ให้รถตัวรถเนี่ยมันสูงขึ้น และได้ปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวปีกนกใหม่ด้วยนะครับ ใส่เป็นปีกนกจากแบรนด์ YONG ทำสีเหลืองสีเดียวกับตัวรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ และในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ยผมจะบอกอย่างนี้ครับว่า ถ้าเกิดพี่ๆที่ออกรถที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ใช่ไหมครับ เราจะจัดการในเรื่องของตัวซุ้มล้อให้ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมตัวซุ้มล้อเนี่ยเรามั่นใจได้เลยนะครับ ว่าต่อให้เราใส่ยางขนาดขอบ 22 ใหญ่ๆ เบิ่มๆแบบนี้นะครับ เราเลี้ยวไม่ติดอย่างแน่นอนนะครับ เราจะสามารถขับขี่รถได้อย่างสบายใจหายห่วงเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะสำหรับใครที่อยากจะได้ล้อใหญ่ ๆ นะครับผมไม่ต้องไปปาดซุ้มเองข้างนอกนะครับ เราแต่งที่นี่เราจบเราเคลียร์ปัญหาให้ทุกอย่างครบที่นี่เลยนะครับ ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ครับ อีกหนึ่งอย่างเลยที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือนี่ครับ ทางด้านในตัวนี้นะครับจะเป็นตัวกันโคลงนะครับ ผมจากแบรนด์ซันนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยลูกค้าก็ขออัปเกรดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เป็นกันโคลงสีทอง สีเหลืองสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยคุมโทนมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวคิ้วล้อนะครับ ก็จะใส่เป็นคิ้วล้อโป่งขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ เป็นสีดำเงานั่นเองนะครับ ตอนแรกอ่ะนึกว่าลูกค้าจะเอาสีทองหมดเลยนะครับ แต่ว่า พอเวลาเราใส่คิ้วล้อสีดำปุ๊บก็ทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูหล่อเพิ่มขึ้นไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่แหละครับ เวลามีที่ปรึกษาดีๆเนี่ยก็จะได้สิ่งที่ดีๆกลับไปด้วยแบบนี้แหละครับอ่ะถัดมาเดี๋ยวเรามาดูฝั่งทางด้านข้างตัวรถกันดีกว่าว่า Wildtrak สีเหลืองคันนี้ด้านข้างตัวรถจะหล่อแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวพามารับชมเลยนี่ เห็นไหมครับ อย่างหล่ออย่างสวยเลยนะครับสำหรับตัวสีเหลืองคันนี้นะครับ อุปกรณ์ตกแต่งชิ้นต่อไปที่ลูกค้าอัปเกรดเพิ่มเติมนะครับ ก็คือนี่ครับ จะเป็นกาบข้างนะครับจากแบรนด์ Victor นะครับซึ่งกาบข้างตรงนี้เรามีประโยชน์มากเลยนะครับสมมุติว่าเวลาที่เราขับรถไปที่ห้างใช่ไหมครับแล้วเจอทางที่แคบๆเนี่ย รถเราเนี่ยมันใหญ่อยู่แล้ว Ford Ranger เนาะและสำหรับคนที่ไม่เคยขับ Ford Ranger เนี่ยก็อาจจะมีความกังวลว่าเฮ้ยรถมันใหญ่อาจจะเลี้ยวไม่พ้นนะครับซึ่งประโยชน์ของกาบข้างเนี่ยคือเขาเอาไว้กันรอยนั่นแหละครับ สมมุติว่าถ้าเกิดเราเลี้ยวไม่พ้นขึ้นมาจริงๆสิ่งที่จะโดนก็คือตัวกาบข้างตัวนี้ครับเขาจะโดนก่อนเลยเพื่อปกป้องตัวสีรถของเรานั่นเองนะครับหากใครชื่นชอบดีไซน์กาบข้างและอยากจะได้สิทธิประโยชน์แบบนี้นะครับผมแนะนำว่ากาบข้างเนี่ยควรต้องมีนะครับ ถัดมาเลยที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คือจะเป็นตัวบันไดเหล็กจากแบรนด์ Hamer นะครับ ตัวบันไดเหล็ก Hamer นะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าลูกค้าเนี่ยขอทำสีด้วยเช่นเดียวกันนะครับเห็นไหมตัวตะแกรงด้านที่เราเอาไว้เหยียบขึ้นบันไดนะครับจะเป็นสีเหลืองสวยๆแบบนี้เลยนะครับลูกค้าขอทำสีเพิ่มเติมด้วยนะและในส่วนของตัวชายบันไดนะครับจะมีตัวกันลื่นมาให้ด้วยนะครับนี่เวลาที่เราเอาไปลุยน้ำลุยฝนต่างๆนะครับและเราจะต้องขึ้นรถนะครับบอกเลยว่าปลอดภัยสบายใจหายห่วงสำหรับตัวบันไดข้างตัวนี้นะครับและถัดมาราวหลังคาปกติแล้วราวหลังคาของ Wildtrak เนี่ยเขาจะเป็นสีบรอนซ์เงินใช่ปะแต่ว่าตรงนี้ลูกค้าก็ขอแรปเก็บงานนะครับเป็นสีดำเงาหล่อๆแบบนี้เลยนะครับหากลูกค้าท่านใดนะครับที่ไม่ได้อยากจะทำสีรถทั้งคันนะครับแต่อยากจะทำสีเปลี่ยนสีแค่ชั่วคราวแค่3ปี5ปีเรามีบริการแรปสติกเกอร์ให้ด้วยเช่นเดียวกันเหมือนกับราวหลังคาตัวนี้นั่นเองนะครับหากใครสนใจก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามบอมได้นะครับ ถัดมาเลยฝั่งทางท้ายรถนะครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่า roll bar ตรงนี้นะครับจะเป็น roll bar เดิมๆจากทาง Wildtrak ก็จริงแต่ว่าในส่วนของตัว roll bar เนี่ยเราได้เก็บสีเพิ่มเติมเป็นสีดำแบบนี้ด้วย เห็นไหมครับเราเก็บสีเฉพาะจุดนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับตัว roll bar Wildtrak นะครับและตัว roll bar นะครับเรายังสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับหากลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบ roll bar ชุดเหล็กก็สามารถแจ้งบอมได้เช่นเดียวกันนะครับมาดูท้ายรถกันดีกว่าเริ่มจากตัวไฟท้ายนะครับตัวโคมไฟท้ายนะครับแน่นอนว่าถ้าเป็นตัว Wildtrak นะครับจะได้เป็นโคมไฟท้ายแบบ LED มาทั้งโคมเลยนะครับและตัวโคมไฟท้ายของเราเนี่ยถ้าเป็นตัว Wildtrak นะจะได้นี่ครับเป็น Blind Spot Radar มาด้วยนะครับเวลาที่มีรถมอเตอร์ไซค์หรือรถใหญ่นะครับผมสวนมาทางด้านหลังนะครับและมันใกล้ระยะของเรานะครับตัวเรดาร์เขาจับได้ว่ามีรถอยู่ทางด้านข้างเขาจะแสดงสถานะไปที่กระจกมองข้างครับตรงนี้ นี่เดี๋ยวผมชี้ให้ดู นี่ครับตัว Blind Spot นะครับเห็นไหมเขาจะแสดงตรงนี้นะครับเป็นแสงสีส้มแวบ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 ขึ้นมานะครับเพื่อเตือนให้เรารู้ล่วงหน้านะครับว่าเฮ้ยมีรถมาทางด้านหลังแล้วนะต้องระวังนิดนึงนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้เนี่ยระบบความปลอดภัยจัดเต็มทุกอย่างเลยนะครับ ทางท้ายรถก็เช่นเดียวกันนะครับหล่อมากๆเลยครับพี่ๆลูกค้าอัปเกรดบัมเปอร์หลังใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเห็นไหมใส่บัมเปอร์หลัง3มิติเข้าไปเป็นฟอนต์ตัวหนังสือ FORD สีเหลืองสวยๆแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าตัวบัมเปอร์ข้างในตรงนี้นะครับจะเป็นสีดำเงานะครับอย่างหล่อเลยครับยังไม่จบเพียงแค่นั้นลูกค้าเนี่ยได้ติดตั้งอะคริลิก3มิติเพิ่มเติมขึ้นไปด้วยคือเป็นตัว Ranger นะครับและชิ้นสุดท้ายของคันนี้นะครับก็คือจะเป็นกันชนท้ายจากแบรนด์ Hamer นั่นเองนะครับซึ่งห่วงลากจูงเนี่ยก็คือทำสีเหลืองด้วยเช่นเดียวกันนะครับคุมโทนมากๆเลยนะ ในส่วนของตัวไฟที่อยู่ด้านในตัวกันชนตรงนี้นะครับจะเป็นไฟถอยนะครับจะเป็นแบบ LED นะทำงานควบคู่กับไฟถอยที่อยู่ในโคมของตัวท้ายรถนะครับผมบอกเลยว่าเวลาที่เราเอาไปลุยป่าลุยเขายามค่ำคืนนะครับสว่างตาแตกอย่างแน่นอนนะครับสำหรับตัวไฟถอยหลัง LED คันนี้นะครับและในส่วนของตัวกระบะ Wildtrak นะครับจะเป็นตัว ระบบผ่อนแรงมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเวลาที่เราเปิดปิดฝาท้ายนะครับนี่เห็นไหมมันจะเบามากๆเลยนะครับเขาจะมีความเบามากเลยนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวผ่อนแรงเป็นระบบ Easy Lift นะครับซึ่งตัว Wildtrak เนี่ยมีมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและก็ในส่วนของตัว Wildtrak เนี่ยก็จะได้ไฟทางท้ายรถแบบนี้ด้วยนะครับจะมีไฟด้วยกันทั้งหมด2แบบครับก็คือเป็นไฟขนาด12 โวลต์แล้วก็มีปลั๊ก3ตามาให้ด้วยนะครับสามารถเสียบชาร์จเสียบเตาหมูกระทะเสียบหม้อหุงข้าวต่างๆได้นะครับเวลาไปแคมปิ้งนะครับถือว่าจัดเต็มมากๆแล้วก็ทางท้ายรถต้องบอกเลยว่ากว้างมากคันนี้เนี่ยลูกค้าไม่ได้เทิร์นล้อแม็กยางนะครับเราก็เลยใส่กลับไปให้ลูกค้านั่นเองนี่ใส่ได้แบบเต็มๆ4เส้นแบบนี้เลยนะครับอย่างกว้างเลยครับสำหรับตัวท้ายรถ Ford กระบะ Ranger ของเรานั่นเองนะครับสำหรับตัวภายในนะครับต้องบอกเลยว่าเรียบหรูดูแพงมากเลยนะครับตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวรุ่น Wildtrak นะปักโลโก้ Wildtrak สีเหลืองสวยๆแบบนี้เลยครับถัดมาพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับระบบ multifunction นะครับซึ่งสามารถตั้งค่าระบบ Adaptive Cruise Control ได้และยังเซตค่าหน้าจอผู้ขับขี่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยหุ้มหนังมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดินด้ายสีเหลืองหล่อๆเลยครับ ถัดมาหน้าจอตรงกลางครับ หน้าจอตรงกลางจะเป็นหน้าจอ Sync 4A แบบแนวตั้งขนาด 12 นิ้วนะครับเป็นจอทัชสกรีนซึ่งเราสามารถเชื่อมต่อระบบ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ด้วยนะ เป็นไงล่ะครับ และยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะครับ ถัดมาด้านล่างอีกสักเล็กน้อยนะครับ ระบบแอร์เนี่ยเป็นแบบแยกอิสระซ้ายขวาด้วยนะครับ เป็นแบบอัตโนมัตินะ และหากใครที่เดินทางบ่อยๆนะครับ เรามีระบบ Wireless Charger ให้ด้วยนะครับ ชาร์จสาย ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าระบบเนี่ยจัดเต็มเลยนะครับ มาดูตัวเกียร์กันบ้างดีกว่า ตัวเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 สปีดที่ผมได้แจ้งไปนะครับ มีระบบ manual มาให้ด้วยนะครับ และถัดมาอีกสักเล็กน้อยนะครับ จะเป็นระบบที่เอาไว้สำหรับปรับเปลี่ยนโหมดขับ 2 ขับ 4 ได้นั่นเอง ตัวเบรกมือเนี่ยจะได้เป็นแบบเบรกมือไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Wildtrak คันนี้บอกเลยว่าจัดเต็มสมราคานะฮะเดี๋ยวมาดูทางด้านหลังตัวรถกันบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับ ภายในห้องโดยสารทางด้านหลังนะครับ บอกเลยว่ากว้างขวางมากๆเลยนะครับ ตัวเบาะเนี่ยก็คือเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามาดูไฮไลท์กันดีกว่าตรงแอร์นี่แอร์ด้านหลังนะครับ จะได้เป็นแอร์คู่แบบนี้เลยนะครับ มีปลั๊กเอาไว้ชาร์จไฟทางด้านหลังให้ด้วยนะครับ มีทั้ง USB-C USB-A ปลั๊ก3ตามีมาให้แบบครบๆเลยนะครับ บอกเลยว่าใครที่อยากจะได้ Ford Ranger Wildtrak คันนี้บอกเลยครับ ห้ามพลาดนะฮะ นี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ลูกค้าเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับ ถ้าใครชื่นชอบ Ford Ranger ไปทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ คันนี้เนี่ยผมแนะนำเลย Ford Ranger Wildtrak ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ราคาค่าตัวของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 1,329,000 บาทนะครับ เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะ ราคานี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ราคาตัวรถเท่านั้น ยังไม่รวมในเรื่องของชุดอุปกรณ์ตกแต่งที่ผมได้กล่าวไว้นะครับ แต่ละชิ้นแต่ละส่วนเนี่ยคือราคาจะไม่เท่ากันนะครับ ใครที่อยากจะดาวเท่าไหร่ มีงบในการตกแต่งเท่าไหร่ สามารถโทรมาคุยรายละเอียดกันได้นะครับ หรือถ้าไม่สะดวกนะครับ ผมอยู่กรุงเทพอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถมาดูที่นี่ได้นะครับฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ มาดูคันจริงเห็นกับตาจริง ๆ ดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ ต้องบอกเลยว่าฟอร์ดพระนครของเราเนี่ยเป็นโชว์รูมยอดขายรถฟอร์ดอันดับหนึ่งของประเทศปีนี้เข้าสู่ปีที่ 4 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเป็นว่าอยากซื้อสดหรืออยากจัดไฟแนนซ์โทรมาคุยได้นะครับ โปรแต่ละเดือนไม่เท่ากันนะครับ คลิปนี้นะครับปอมก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และอย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของบอมด้วยนะครับสำหรับวันนี้บอมต้องขอบพระคุณมากๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากไปด้วยครับ Wildtrak ขับ 4 คันนี้นะครับ ไปละ สวัสดีครับ